สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เรามาต่อกันเรื่อง การหา ค.ร.น.โดยการแยกตัวประกอบนะครับ เรื่องนี้ไม่ยากนะครับ เหมือนกันเลย เทคนิคง่ายๆแต่ตัวเลขจะเยอะนิดๆนะครับ อ่า ครูขอยัดขึ้นตัวอย่างเลยนะครับ อ่า มาดู ค.ร.น.นะครับ อ่า ปากกากูหาย อ่า ค.ร.น.นะครับ เขาบอกหา ค.ร.น.ของ แปด และ สิบสอง นะครับ มาดูดีๆ โดยการแยกตัวประกอบนะครับ นักเรียนก็แยกตัวประกอบปกติเลยนะครับ ซึ่งตัวประกอบของทุก ตัวเนี่ยต้องเป็น จำนวนเฉพาะเท่านั้นนะครับ เห็นไหม ตัวประกอบของ แปด มี สอง กับ สอง กับ สอง นะครับ ตัวประกอบของ สิบสอง คือมี สองคูณสองคูณสาม นะครับ มาดู ค.ร.น.ของ แปด และ สิบสอง ทีเนี้ย นะครับ อันดับแรก เราดูตัวประกอบที่ร่วมกัน ที่คล้ายกัน ที่มากที่สุด นะครับ มาดูตัวแรกเลยนะครับ ตัวประกอบของ แปด มี สองคูณสองคูณสอง นะครับ รวมกันเป็น แปด ตัวประกอบของ สิบสอง มี สองคูณสองคูณสาม รวมกันเป็น สิบสอง มาดูตัวประกอบที่ร่วมกันมากที่สุดทีเนี้ย มีอะไรดูนะ นักเรียนดูนะ ปึ๊บ มันเหมือนกันใช่ไหมครับ อ่า มันก็จะกลายเป็น สอง คูณกับ สอง อ่า มาแล้ว คู่แรก เขียนออกมาแล้ว นะครับ เหลือกี่ตัว เหลือสองตัว คือ สอง กับ สาม ก็เอาลงมาตามหลัง สรุปนะครับ การหา ค.ร.น.เราจะเอามาคูณกันทุกตัวเลย ทุกตัวนะทีนี้ไม่ใช่ว่าเอามากระจายกันทุกตัวนะครับ ต้องดูตัวที่เหมือนกันก่อน นะ โอเค อ่า ต่อไป ค.ร.น.ของ แปด กับ สิบสอง คืออะไร นักเรียนดูนะ แยกมาได้แล้ว เห็นไหมตัวนี้ ค.ร.น.ของ แปด กับ สิบสอง คืออะไร คือ สอง คูณกับ สอง คูณกับ สอง ตัวนี้มาแล้ว อ่า และก็คูณกับ สาม ได้คำตอบเท่าไหร่ ทีเนี้ยได้คำตอบเท่าไหร่ นะครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาวิธีที่มันเป๊ะๆเลย โอเค ตัวนี้ดีกว่า เพราะนั้นมันกระจายเดี๋ยวนักเรียนงงนะครับ มาดูตัวประกอบของ แปด นะครับ กับ สิบสอง คืออะไร ตัวประกอบของ แปด นะครับ มี สองคูณสองคูณสอง ตัวประกอบของ สิบสอง มี สองคูณสองคูณสาม อันดับแรกเลยการหา ค.ร.น.ต้องดูตัวที่เหมือนกัน หรือตัวประกอบร่วม ที่มากที่สุดก่อนนะครับ ข้อนี้ก็คือ สองคูณสอง อ่ายกมาเขียนเลยครับสองคูณสอง เห็นไหมอ่าและมันเหลือตัวไหนทีนี้มันเหลือตัวไหน มันเหลือสองกับ สามใช่ไหมครับอ่ามันเหลือสองกับสามก็เอาลงมาเขียนทีเนี้ย เอาสองกับสามลงมาเขียน สุดท้ายก็คูณกันครับสองคูณสองเป็นสี่ สี่สองเป็นแปด แปดสามเป็น ยี่สิบสี่อ่า ต่อไป การหา คอรนอของยี่สิบสี่ สามสิบและสี่สิบสองอู้ตัวเลขเยอะนะครับดูนะ ข้อนี้ตัวเลขเยอะดูเหมือนมันจะเยอะนะครับ อ่ะครูมาตัวอย่างตัวนี้เลย อันนี้เขาเขากระจายกันเดี๋ยวนักเรียนงงนะครับเอานี้เลยนะครับ คอรนอของยี่สิบสี่ สามสิบและสี่สิบสองนะครับโดยการแยกตัวประกอบแยกตัวประกอบของแต่ละตัวมาก่อนนะครับยี่สิบสี่มีอะไรบ้างมีสองคูณสองคูณสองคูณสามนะครับเป็นยี่สิบสี่ สามสิบ สามสิบมีสองคูณสามคูณห้า สี่สิบสองมีสองคูณสามคูณเจ็ดนะครับเรามาดูตัวประกอบที่ร่วมกันแล้วมากที่สุด นะครับหรือรวมกันแล้วมากที่สุดอ่า ถ้าเอาแค่สองคูณสองได้ไหมไม่ได้ครับเพราะได้สี่อ่าสามคูณสามเป็นหกอ่าห้ามีตัวคูณเจ็ดไม่มีตัวคูณนะครับที่เหมือนกันที่ร่วมกันแล้วมากที่สุดอ่ะมีอะไรบ้าง มีสอง สามเป็นหกให้เหมือนกันทุกตัวด้วยนะสามตัวนะครับสอง สามเป็นหก สอง สามเป็นหกอ่าแสดงว่าได้สองกับสามลงมาแล้วเอามาเขียนไว้ก่อนเลย เอามาเขียนไว้ก่อนเลยครับ ต่อไป เหลืออะไรทีนี้ยังไม่ได้เขียน ยังไม่เอาลงมา เหลือสองกับสองก่อน เอาสองกับสองลงตามลงมาเลยครับที่เหลือเหลือห้ากับ เจ็ดอ่าเอาห้าลงมา เอาเจ็ดลงมาสรุปเอาทุกตัวครับ แต่ถ้าไม่อยากให้เยอะนะครับเราต้องแยกตัวประกอบที่มันคูณกันแล้วได้มากที่สุดออกก่อนอ่าแล้วก็มาเขียนตัวนั้นลง อ่าแล้วก็ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่ นะครับก็คูณกันเลยสองคูณสามคูณสองคูณสองคูณห้าคูณเจ็ดเป็นเท่าไหร่เป็น แปดร้อย สี่สิบนี่ง่ายมากเลย นะครับ อ่า แบบนี้นะครับตัวอย่างให้ทำแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครูเน้นไว้ตัวเนี้ย ใบงานที่คุณครูจะให้นะครับให้ทำแบบนี้นะครับมาดูสองตัวอย่างนี้ครับ นะครับวิธีทำให้ทำแบบนี้เลยนะครับเหมือนสองตัวอย่างนี้ เหมือนสองตัวอย่างข้างล่างนี้นะครับ อ่า หา คอรนอของยี่สิบสี่ สามสิบและสี่สิบสองนะครับ อันดับแรกเลยเรา อ่าครูขีดสไตล์ก่อน เราหาตัวคูณร่วม แล้วมันที่ร่วมกันแล้วมันมีค่ามากที่สุดออกมาก่อน ข้อนี้ ยี่สิบสี่ สามสิบ สี่สิบสองตัวคูณร่วมที่มีค่ามากที่สุดคือ สอง สามเป็นหกครับนี่ที่มันและย้ำคือ ต้องเหมือนกันทุกสามตัวก่อนนะเนี่ยผลคูณของตัวประกอบของยี่สิบสี่ สามสิบ สี่สิบสองต้องเหมือนกันก่อนก็คือสองคูณสามเป็นหก สองคูณสามเป็นหกอ่าแล้วก็เอามาเขียนก่อนนะครับ คอรนอของยี่สิบสี่ สามสิบ สี่สิบสองคือ สองคูณสามอ่าตัวแรกเขียนไว้ตัวสองทีเนี้ยนะครับ ตัวสองก็คือสองคูณสองเอาลงมาด้วยนะ จะเราจะเอาทุกตัวครับ สองคูณสองนะครับต่อไป เหลืออะไร เหลือห้ากับเจ็ดก็เอาลงมาเช่นกัน นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเอามาคูณกัน คูณกันปุ๊บได้คำตอบเลย นะครับ ต่อไป ข้อนี้ครับข้อถัดไปครับ อ่า ข้อนี้ หา คอรนอของ สิบแปด ยี่สิบสี่และหกสิบอ่าแล้วก็แยกตัวประกอบออกมาปกติเลย ตัวประกอบของสิบแปดมีอะไรบ้างมีสองกับสามกับสามนะครับสองคูณสามคูณสามเป็นสิบแปด สอง สามเป็นหก หก สาม สิบแปดอ่าเห็นไหมกระจายออกยี่สิบสี่แล้วสังเกตดูนะทุกตัวมันเป็นเลขคู่นะครับเมื่อเป็นเป็นเลขคู่เราจะกระจายเริ่มต้นจากสองก่อนง่ายที่สุดคุณครูเคยบอกแล้วนะครับหาตัวประกอบยี่สิบสี่อ่า สองคูณสองเป็นสี่ สี่ สอง เป็นแปด แปด สามเป็นยี่สิบสี่อ่าหกสิบทีเนี้ย สองคูณสองเป็นสี่ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง ห้าเป็น หกสิบอ่าง่ายไหมเมื่อเราได้ตัวประกอบออกมาแล้วนะครับเมื่อเราได้ตัวประกอบมาแล้วเรามาดูตัวประกอบนะครับ ที่รวมกันแล้วได้มากที่สุดเอาสองตัวนะ เอาสองตัวที่รวมกันแล้วมีค่ามากที่สุดนักเรียนดูดีๆนะอ่า เอาสามกับสามได้ไหมนักเรียนถาม ดูนะสามคูณสามเป็นเก้า เก้ามีกี่ตัวน่ะมีตัวเดียวไม่ได้ครับอ่า ไม่ได้นะ เอาเก้าไม่ได้นะครับ ตัวแรกนะครับอ่าเมื่อตัวแรกมันน้อยกว่าที่สุดนะครับมันหาตัวอื่นไม่ได้แล้วสองคูณสามเป็นหก ตัวสองของยี่สิบสี่เท่าไหร่สองคูณสามเป็นหก ของหกสิบ สองคูณสามเป็นหกอ่าเราบางคนบอกว่าสามคูณห้าได้ไหมตัวอื่นไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นได้แค่สองคูณสาม เอาลงมาเขียนก่อนเลยสองคูณสามคุณอย่ามาเขียน ทั้งหกตัวนะไม่ได้นะครับ <laughs> เอามาเขียนตัวเดียวเพราะว่ามันเหมือนกันตัวนี้เหมือนกันมาเขียนตัวเดียวนะครับสองคูณสามเป็นหกเขียนไปแล้วต่อไปเหลืออะไรอีกเหลืออะไรอีกนักเรียนดูนะ เหลืออะไรอีกอ่า เหลือ สามเหลือสองเหลือสองเหลือสองนะครับ อ่ามานะครับดู ตัวนี้นะครับเหลืออะไรอีกนักเรียนสังเกตเห็นไหมว่า มันมีที่ยังจับคู่ได้อีกก็คือ สองคูณกับ สองนะครับเห็นไหมตัวนี้จึงเอามาตัวเดียวนะครับ อ่า ต่อไปเหลืออะไรเหลือสามเอาลงมาครับ เหลือสองเอาลงมาครับเนี่ยเห็นไหมเหลือห้าเอาลงมาครับ เพราะฉะนั้น ก็คูณกันหมดเลยทีนี้ได้คำตอบเป็น สามร้อยหกสิบ ง่ายมากเลยนะง่ายไหมเอ่ย วันนี้คุณครูมีใบงานให้นะครับให้ทำใส่ในสมุดนะ ทำใส่ในสมุดนะครับ ใบงาน แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับเดี๋ยวคุณครูจะส่งลงใน กลุ่มให้นะครับส่งลงในไลน์กลุ่มให้นะครับโอเค วิชาคณิตคุณครูจบแค่นี้นะต่อไปวิชาภาษาไทยครับสวัสดีครับ